สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้อง มากินยำแหนม กินยำแหนมด้วยกันค่ะ เพราะว่า จะไม่กินข้าวแต่นี่ก็ข้าวเยอะเหมือนกันเนาะ มาจ้ะ รสไม่ค่อยจัดมาก เพราะกินเผ็ดไม่ได้ มาจ้ามา ชิมก่อน ชิมก่อน อืม อืม ได้อยู่ได้อยู่ อร่อยอยู่ เข้ากันตัวละ อร่อยพี่น้องอร่อย กินน้ำกันมาจ้ามา
ทำอะไร ทำ
อ๋ออิ่มแล้วจ้า สวัสดีค่ะ อิ่มอิ่มอิ่ม